จองรถพร้อมจองคิวเคลือบทันที บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงรุ่น XM คันใหญ่คันงาม Super Luxury คันนี้นะคะ เจ้าของเป็นนักธุรกิจชาวเชียงรายรายใหญ่ค่ะ ดังนั้นการตัดสินใจลงทุน ตัดสินใจแล้วต้องคุ้มค่า คุ้มราคา สบายใจแล้วก็ไว้วางใจได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นตอนขัดน้ำยาแบรนด์เนมถึงขั้นที่ สาม แล้ว ซึ่งเราขัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูผิวกันชัดๆเลยตรงนี้นะคะ ค่อยๆไล่ดูคือผิวสวยมากๆนะคะ รถสีดำเนี่ยเมื่อโดนฝุ่นมลภาวะนะคะ และยิ่งสำคัญที่สุดแดดเมืองไทย แดดจ้าๆร้อนๆแบบนี้ทำให้เกิดคราบน้ำคราบฝุ่นที่กัดลึกลงไปในผิวสีรถได้ง่ายมากๆ ผิวรถสีดำแบบนี้แหละค่ะ ที่จะเห็นร่องรอยได้ชัดมากๆนะคะ หลังจากกระบวนการขัดดูแลพื้นผิวให้เรียบเนียนตึงสวย จากนั้นนะคะเราจะลงกราฟีนนะคะ ซึ่งกราฟีนเป็นนวัตกรรมล่าสุดของโลกตอนนี้เลยนะคะ ที่มีผลงานวิจัยออกมาแล้วว่าจะสามารถปกป้องรังสี ยู วี ลดการเกาะของมลภาวะ ลดการเกาะของน้ำนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดที่นวัตกรรมกราฟีนเนี่ยแตกต่างจากการเคลือบอื่นๆ ก็คือเขามีนวัตกรรม self healing ใช้รถไปแล้วเกิดริ้วรอยเล็กๆเนี่ยขับรถตากแดดนะคะ หรือว่าเจอความร้อนผิวรถที่เป็นรอยสามารถเลือนจางหายไปได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเราเลยรับประกันว่าการเข้ามารับบริการเตรียมผิวกับเราแล้วเคลือบด้วยกราฟีนเนี่ยจะช่วยให้ผิวรถของท่านเงางามไปตลอดนานๆค่ะ ตลอดเวลาที่เราดูแลรถของท่านนะคะ ที่พิถีพิถันทุกๆจุดตรงนี้นะคะ ท่านสามารถดูการทำงานของเราได้เลยนะคะ จากห้องรับรองนะคะ หรือผ่าน Storyboard ซึ่งเราจะแจ้งกระบวนการนะคะ ตั้งแต่นำรถเข้ามานะคะทำอะไรบ้างในแต่ละกระบวนการการขัดนะคะ การเคลือบรวมจนถึงการ คิว ซี แล้วก็ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยเราทำเป็น Storyboard เพื่อให้ท่านได้เห็นว่าตลอดทุกนาทีที่รถของท่านอยู่กับเราเนี่ยเราได้ใส่ใจแล้วก็ดูแลรถของท่านให้ได้อย่าง perfect ที่สุดจริงๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เรามีการการันตีด้วยใบการันตีตรงนี้นะคะ เราจะรับประกันว่ารถของท่านที่อยู่กับเราแล้วเงางามแบบนี้ จะยังคงใหม่สวยงามแบบนี้ไปตลอด เจ็ด ปีนะคะ หากท่านใช้รถของท่านไป แล้วมีการทำสีใหม่หรือใดๆก็แล้วแต่ท่านสามารถนำเข้ามาเคลมใหม่ได้ทุกชิ้นฟรีหนึ่งครั้ง นี่คือการรับประกันที่เราให้กับท่านว่าการลงทุนในครั้งนี้จะคุ้มค่าที่สุดแล้วก็เงางามไปตลอดค่ะ หากท่านสนใจการบริการแล้วก็ฝีมือที่ทำรถแบบเงาเงางามงามแบบนี้นะคะ ท่านสามารถจองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งสาขาเชียงรายและเชียงใหม่มาตรฐานเดียวกันเลยค่ะ การจองคิวเนี่ยมัดจำเพียง สามพัน บาท สามารถเก็บสิทธิ์ได้ตลอด หก เดือน แล้วเรามาเจอกันกับรถสวยๆแบบนี้ และดูแลท่านไปตลอด เจ็ด ปีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ